สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบังไฟล้าน Channel นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการค้างสไลด์ของ ลูกซองคอมมาโดนะครับ วิธี ค้างสไลด์ตรงนี้นะครับ วิธีค้างสไลด์ลำกล้องที่ เปิดลำกล้องยังไว้อย่างนี้นะครับของคอมมาโดนะครับ 8.6 เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำยังไงนะครับ โอเคครับอันดับแรกเราก็ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับอันดับแรกก่อนที่เราจะ สัมผัสปืนหรือว่าเล่นปืนทุกครั้งเราต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับว่าปลอดภัยนะครับ ก็โอเคครับผมจะสไลด์ไปสัก 2-3 ครั้งแล้วก็เช็ครังเพลิงนะครับว่าไม่มีกระสุนนะครับ โอเคไม่มีกระสุนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยครับ โอเควิธีการที่จะ ค้างสไลด์นะครับไม่อยากรู้ว่าคอมมาโดมันค้างสไลด์ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูนะครับ วิธีการค้างสไลด์ของคอมมาโดนะครับ โอเคครับเริ่มต้นจากเราก็ เป็นคลิปที่ผ่านมาก็ถอดประกอบได้แล้วนะครับ ว่าถอดประกอบยังไงโอเคคลิปนี้ก็เหมือนกันครับ เคลียร์ปืนเสร็จ ก็จะ ทำการนะครับถอด เริ่มต้นจากการถอด แหวนล็อกน็อตล็อกตรงหลอดลำกล้องออกมานะครับ แล้วก็ ถอดชุด เหมือนเดิมครับเหมือนกับการถอดประกอบถอดชุดนี้ออกมานะครับ ถอดชุดนี้ออกมา โอเค ถอดชุดนี้ออกมานะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดชุด เข็มแทงชนวนไม่ต้องถอดลำกล้องนะครับไม่ต้องถอดให้อยู่กับที่นะครับให้อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเควางไว้หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำ นี่นะครับ สปริงปั๊มตรงนี้นะครับสปริง ที่อยู่กับหลอดกระสุนนะครับ4 นัดตรงนี้ แล้วก็เอาออกไปนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาตัวนี้ออกมันจะเป็นยังไงนะครับเอาสปริงที่เป็นปั๊มตรงนี้นะครับ โอเคสปริงออกเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเอาสปริงออกเสร็จ เราก็จะทำการ ประกอบกลับนะครับประกอบกลับไปเหมือนเดิมเลยก็ชุดลั่นไกก็เช็คว่า นี่นะครับเช็คดูให้ดีว่ามี มันประกอบกันสนิทนะครับโอเค นี่ฮะ อยู่ในลักษณะ แนบกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ไปเหมือนเดิมนะครับค่อยๆสอดเข้าไป จน เนี่ยนะฮะ ดันลำกล้องเข้ามาจนดังคลิกนะครับโอเคดังคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ลากเข้ามานะฮะ นี่คือการค้างสไลด์นะครับเราก็ล็อกนะครับ ล็อกแหวนตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะล็อกก่อนนะครับ ล็อก เข้าไปนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับหมุนให้ตึงมือนะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับอย่าให้ขยับได้ โอเคหมุนให้ตึงมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเช็คดูระบบการทำงานก่อนนะครับ เราก็จะ กระชากสไลด์ขึ้นลำไว้สัก 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็ลั่นไกดูนะครับเคลียร์ว่าไม่มีกระสุนนะครับ ดูให้ดีนะครับความปลอดภัยห้ามมีกระสุนนะครับดูเคลียร์กระสุนให้ดีโอเคไม่มีกระสุนนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการลั่นไกดูระบบนะครับว่าทำงานปกติ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ค้างไว้นะครับ โอเคนะครับนี่คือ วิธีการค้างสไลด์ของ ลูกซองคอมมาโดนะครับ โอเคนะครับนี่คือ บางคนก็ไม่ชอบนะครับบางคนก็ชอบ ที่จะ มีการ กลับของ ปั๊มตรงละมือปั๊มเนี่ยให้มันถอยกลับไปโดยสปริงนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้มือ โดยที่อยากจะค้างสไลด์ก็แค่ถอดสปริงออกนะครับง่ายๆนะครับ แค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้างสไลด์ เท่ๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะค้างสไลด์อย่างนี้เท่ๆเลยนะครับ นี่ฮะ นะครับค้างสไลด์คอมมาโดนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนผม ค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าสปริงมันช่วยให้เรา ไม่ต้องดัน ลูกเลื่อน ด้วยน้ำหนักแรงของมือเรานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ จะใส่สปริงกลับไปนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบ มากกว่านะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบนี้ก็ต้องถอดสปริงออกนะครับ ที่จะนี้นะฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ นี่คือค้างสไลด์นะครับของลูกซองคอมมาโด ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมจะประกอบกลับนะครับเพราะว่าผม รู้สึกว่าผมชอบ เริ่มเราก็คลายนะครับใส่สปริงกลับแล้วก็แค่คลายออกนะครับเหมือนเดิมนะครับ คลายตรงนี้ออกถอดออกมาแล้วก็จับชุดนี้นะครับ เลื่อนออกมาพร้อมกันนะครับ โอเค แล้วก็เราก็จะใส่สปริงกลับไปนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ต้องถอด แล้วก็ใส่สปริงนะครับ สปริงมี2ด้านนะครับ ไม่มี ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ2ด้านไม่มี ผลนะครับโอเคเราก็จะใส่สปริงกลับไปแล้วก็ จับชุดนี้เข้าให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย หลุดออกมาแล้วเราจะจับชุดนี้ โอเคเข้าที่ เหมือนเดิม ชุด ลำกล้องนะครับกับ ชุดเข็มแทงชนวนนะครับโอเคเราก็จะสอด เข้าไป สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จนดังคลิกนะครับ ดันลำกล้องเข้าไปนะครับ โอเคดันลำกล้องเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะล็อกก่อนนะครับ นะฮะวิธีค้างสไลด์ง่ายๆแต่ว่าผมชอบ ช่วยให้มีสปริงช่วยน่าจะดีกว่านะครับในความรู้สึกของผมนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะ ทำการ ทดสอบนะครับ ว่าระบบทำงานปกติไหมก็จะเช็คอีกครั้งหนึ่งว่ามีกระสุนหรือเปล่า เคลียร์ มีสปริงก็ ตอนมี เราก็จะเช็คว่าเคลียร์ไหมนะครับ โอเคไม่มีกระสุนนะครับ เคลียร์นะครับเดี๋ยวเราลั่นไกว่าระบบทำงานปกติ โอเคนะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็พยายามที่จะเช็คนะครับถ้าเรายิง มันแรงของ recoil ของมันเนี่ยก็ทำให้คลายได้นะครับเกลียวตรงนี้แต่เราก็สามารถที่จะ จับดูนะครับหลังการยิงทุกครั้งนะครับก็ตรวจสอบนะครับถอดล้าง ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบังไฟลาน Channel ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ